ก็ถึงเวลากลับมารายงานผลซีรีส์อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา EP นี้ EP ที่ 18 แล้วนะครับ ส่วนผลประกอบการสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถเอาชนะโชคชะตาได้เหมือนเดิมนะครับ โดยตอนนี้ต้นทุนจะอยู่ที่ 2,720 บาท ส่วนผลตอบแทนก็เป็นศูนย์เช่นเดิม สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขรางวัลที่ 1 เลขที่ออกก็คือ 367336 เลขหน้า 3 ตัวได้แก่ 011 กับ 331 ส่วนเลขท้าย 3 ตัวหลังได้แก่ 421 และก็ 618 สำหรับงวดหน้านะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกในวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งจะตรงกับวันพฤหัสบดี โอเค แล้วก็ไปสุ่มตัวเลขในวันพฤหัสบดีกัน เลือกที่วันพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็กดสุ่มหมายเลข เลขที่เราจะทำการไปซื้อก็คือ 383472 โอเค เราหาซื้อเลข 383472 ไม่ได้แล้วนะครับ พอดีวันนี้มาซื้อในวันที่ 18 ซึ่งก็อาจจะหมด เดี๋ยวเราลองสุ่มใหม่ดูนะครับ โอเค เลขที่เราจะซื้อก็คือ 316472 ก็ยังไม่พบเลขอีกนะครับ ก็สุ่มอีก 473816 โอเค เลขนี้เราสามารถซื้อได้นะครับ